You just always been the type to rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah.
สวัสดีครับ เข้าคลิปที่ 2 ของการเรียนออนไลน์นะครับ วิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ วันนี้เราจะมีการเรียนเรื่องที่สนุกสนานมากเลยครับเด็กๆ เกี่ยวกับเกมเบ็ดเตล็ดนะครับ เกมเบ็ดเตล็ดเนี่ยคืออะไรคือเกมทั่วไปที่เราเล่นง่ายนะครับ มีรูปแบบง่ายๆ เล่นเพื่อให้เกิดความสนุก ความสามัคคีนะครับ เด็กๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสมาชิกในครอบครัวได้นะครับ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานนะครับ แล้วก็หลักๆของเกมเนี่ยได้หลายอย่างเลยเด็กๆทั้งเรื่องของการทรงตัวนะครับ การเคลื่อนไหวการคล่องแคล่วว่องไวนะครับ การกล้าแสดงออกแล้วก็ความสนุกสนานที่สำคัญด้วยเล่นเกมเนี่ยโดยที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยร่างกายของเด็กๆเนี่ยจะแข็งแรงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะมีเกมเบ็ดเตล็ดชนิดไหนบ้างที่ให้เด็กๆนำมาเล่นนำมาฝึกเพื่อให้เกิดความสนุกสนานนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ วันนี้เกมเบ็ดเตล็ดที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วเนี่ยของระดับป.3 ของเราเนี่ยจะมีเกมอะไรมาให้สอนและจะพัฒนาส่วนไหนได้ยังไง เดี๋ยวเราไปชมเกมกันเลยครับนะครับ ระดับประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเกมเบ็ดเตล็ดที่มีชื่อว่าเสือข้ามห้วยนะครับ ผู้เล่นเกมนี้เนี่ยต้องมี 2 คนขึ้นไปเพราะฉะนั้นเด็กๆ ชวนสมาชิกในครอบครัวมาเล่นกันนะครับ วิธีเล่นคือเราจะสร้างห้วยก่อน เราจะมีเสือกับห้วยนะครับ เราจะสร้างห้วยก่อนคือคนที่เป็นห้วยเนี่ยก็คือจะให้นั่งลงแล้วยื่นเท้ามาหน้า 2 เท้าครับ นี่คือห้วยลำดับที่1นะครับเลเวล1นะครับ แล้วก็ให้เสือเนี่ยกระโดดข้ามนะครับเสือมาแล้วครับ เสือมาเสือจะกระโดดข้ามฟุ๊บนี่นะครับ มีเสือ2ตัวด้วยนะครับ ถ้าเสือ11ตัวเป็นเสือธนพลครับต่อไปนะครับ เมื่อผ่านเลเวลที่1แล้วเราก็จะไปเลเวลที่2คือ เอาขาด้านใดด้านหนึ่งขึ้นมาต่อกับปลายเท้าอีกด้านหนึ่งครับ นี่เอาส้นเท้าต่อกับปลายเท้านี่คือเลเวลที่2นะครับเสือก็จะกระโดดข้ามอีกนะครับ อาจจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงครับเสือกระโดดข้ามครับนี่นะครับ เสือเรามีกายกรรมโยนบอลด้วยกระโดดโหม่งด้วยเป็นยังไงครับ ต่อไปเลเวลที่3นะครับ ให้ยื่นมือทั้งสองข้าง มาแตะปลายเท้านะครับ มาแตะปลายเท้าทั้งสองข้างครับ ท่านี้ห้วยก็จะสูงขึ้นอีกครับให้เสือกระโดดข้ามครับเป็นไงครับเกมนี้นะครับฝึกความแข็งแรงของขานะครับฝึกความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับความกล้าที่จะให้เพื่อนกระโดดข้ามนั่นเองนะฮะ ต่อไปสุดท้ายนะครับตั้งมือขึ้นมาให้สูงขึ้นเป็นเลเวลสุดท้ายนะครับก็จะมีสมาชิกกระโดดข้ามอีกแล้วครับ ดูนะครับ กระโดดฟุบนี่ครูสุชาครีกระโดดได้นะครับครูสมชายกระโดดได้เพราะนั้น ครูเชษฐากระโดดได้เพราะนั้นถ้าครูสมชายกับครูสุชาคีกระโดดได้นะครับเด็กๆไม่ต้องกลัวครับทุกคนกระโดดข้ามหมดครับ ต่อไปนะครับถ้าที่บ้านของนักเรียนเนี่ยมีสมาชิกเยอะนะครับก็ชวนกันมาเล่นนะครับโดยเราจะทำไปเลยเรียงไปเลย4เลเวลครับเริ่มจากเลเวล1ที่ครูจิ๋วนะครับยื่นขามาอย่างเดียวนะครับเลเวล2ที่ครูแดงนะครับเอาส้นเท้าต่อปลายเท้านะครับเลเวล3นะครับที่ครูสมชายนะครับเอามือแตะปลายเท้า เลเวล4ที่ครูเชษครับ นอกจากมือเดียวแตะปลายเท้าเราอีก2มือแตะปลายเท้าขึ้นมานี่เป็น4เลเวลนะครับให้เด็กๆฝึกกระโดดนะครับ ดูตัวอย่างครูวรวุฒินะครับวันนี้จะมาเป็นเสือกระโดดข้ามห้วยทั้ง4เลเวลของเราให้ดูนะครับเชิญครับครูวรวุฒิครับ นี่ช้าๆแค่นี้ครับระวังนะครับนี่ขาแข็งแรงมากนะครับในการกระโดดนะครับสปริงข้อเท้ากล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับกล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อหน้าท้องนะครับ นี่ครับเป็นไงครับ ถ้าเด็กๆครูจะโดดกลับให้ดูครับโดดกลับครับ <laughs> ครูจะกระโดดกลับจากสูงมาต่ำครับนี่จากใช้แรงเยอะแล้วค่อยๆผ่อนแรงลงมาเป็นแรงน้อยๆนะครับทำอย่างนี้สลับกันไปนะครับ หัวใจจะแข็งแรงดีมากเลยนะครับและกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงนะครับและเสริมความสามัคคีในครอบครัวด้วยแต่ถ้า นักเรียนเนี่ยได้แค่ระดับไหนก็ไม่ต้องไปฝืนนะครับ เอาระดับที่เราทำได้พอนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเกิดอาการเกิดอันตรายขึ้นนะครับในการเกี่ยวแขนแล้วล้มลงไปนะครับเอาระดับที่เราทำได้พอนะครับจะได้เพิ่มความแข็งแรงในส่วนนั้นได้อย่างปลอดภัยด้วยครับ โอเคครับวันนี้ เกมนี้ก็ขอจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับเกมต่อไปที่มาแนะนำนะครับเกี่ยวกับเกมเบ็ดเตล็ดนะครับเรียกว่าเกมโยนบอลเรียกชื่อนะครับวิธีการเล่นคือหาสมาชิกขึ้นมายืนเป็นวงกลมแล้วยืนตามจุดนะครับ4คนขึ้นไป3คนขึ้นไปกำลังดีนะครับ หลังจากนั้นให้โยนบอลเนี่ยให้วิ่งเข้ามาตรงกลางนี่ คนที่เริ่มนะครับวิ่งเข้ามาตรงกลาง แล้วให้โยนบอลขึ้นไปเหนือศีรษะ แล้วเรียกชื่อสมาชิกในบ้าน บอลสามารถ เด้งได้1ครั้งนะครับคนที่ถูกเรียกชื่อเนี่ย ต้องวิ่งมารับบอลให้ทันถ้ารับบอลไม่ทันก็ต้องออกจากการแข่งขันไปหรือเรา จะโดนแสดงออก อย่างอื่นไป นะครับเดี๋ยวลองทักดูกันนะครับดูนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับสมมติครูเริ่มตรงนี้ใช่ไหมครับ ครูก็จะเริ่มวิ่งเข้าไปตรงกลางเข้ามาตรงกลางเรียก ครูนึกแล้วครูก็ถอยมาครูนึกก็จะวิ่งไปรับเห็นไหมครับ ดูนะครับโยนแล้ววิ่งตรงเข้าไปรับไม่ทันแล้วกลับไปที่
ครูสมชาย
โอ๊ยเห็นไหมครับเด็กๆครูสมชายรับไม่ทันพอเด้งแล้ว2 ครั้งเพราะฉะนั้นครูสมชายต้อง ออกจากการแข่งขันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้ครูสมชายมา สอนวิธีการกล้าแสดงออกให้เด็กๆดูนะครับครูสมชายครับเชิญสอนวิธีการกล้าแสดงออกให้เด็กๆดูครับ นี่สำหรับคนที่รับบอลไม่ได้นะครับจะอยู่มาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็จะมีเพลงให้หนึ่งเพลงชื่อว่าเพลงอะไรครับคุณนัท
โรตี
ชื่อว่าเพลงโรตีนะครับเนื้อร้องก็จะมีอยู่ว่า คุณชัยทำตามช้าๆก่อนนะครับ โรตีโรตีโรตี โรตีแผ่นใหญ่ๆ ขวาส่ายไข่ ซ้ายส่ายนม ได้เข้าใจไหมครับ แต่ถ้าใครอยากกินทั้งใส่ไข่ทั้งใส่นมเลยคุณชายครับใส่ไข่ใส่นมพร้อมกัน จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อเกิดความบันเทิงนะครับกิจกรรมเขาเรียกว่ากิจกรรมนันทนาการนะครับให้แก่ภายในบ้านนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแบบ เร็วๆไปเลยนะครับแบบไม่มีการพากย์ไม่มีการหยุดเลยนะครับเชิญครับ เริ่มนะครับ คุณจิ๋วครับ
ครูเท่ครับ ครูสุชาคี ครูแดงครับ
ครูวุฒิค่ะ
ผมครับ
อันนี้นะครับครูวุฒิจะเป็นการทำผิดกติกาคือครูวุฒิเนี่ยโยนไม่พ้นศีรษะนะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะโดนลงโทษก็จะเป็นครูวุฒินะครับเพราะฉะนั้น ครูวุฒิผิดกติกาอีกแล้วครับครูสมชาย ครับเชิญครูวุฒิไปตรงกลางหน่อยครับ ครูวุฒิกับครูสมชายครับยืนข้างๆกันนะครับ ยืนข้างๆกันครับ เราจะมาเต้นโรตีเหมือนเดิมนะครับ 3 4โรตีโรตีโรตี โรตีแผ่นใหญ่ๆ ซ้ายใส่ไข่ ขวาใส่นม นะครับทุกคนตบมือให้ นี่สองคนนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับเกมเราสนุกไหมครับเพราะฉะนั้น อย่าลืมไปหากิจกรรมในครอบครัวทำกันนะครับผม ที่จะมาสอนวันนี้คือเกมมอญซ่อนผ้านะครับอุปกรณ์ก็จะมีผ้าหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ไม่อันตรายนะครับส่วนเกมจะเล่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการละเล่นพร้อมคำอธิบายได้เลยครับ คนที่ถือผ้าเนี่ยจะเดินเป็นรอบวงกลมนะครับส่วนคนที่นั่งอยู่ก็จะร้องเพลงมอญซ่อนผ้านะครับพร้อมตบมือให้จังหวะนะครับตบมือให้จังหวะครับร้องเพลงมอญซ่อนผ้าครับ หลังจากนั้นคนที่ถือผ้าอยู่ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วจะหาโอกาสแอบวางผ้าไว้ที่ข้างหลังคนที่นั่งครับ วางแล้วครับเมื่อวางเสร็จแล้วคนที่นั่งจับได้ครับ คนที่วางต้องรีบวิ่งครับให้วิ่ง2รอบด้วยกันนะครับ อย่าให้เขาไล่ทันอย่าให้เขาไล่ทันครับเห็นไหมครับวิ่งนะครับแล้วต้องกลับมานั่งแทนที่คนที่โดนวางผ้าครับ พอนั่งแทนที่ได้ปุ๊บคนที่ไล่เนี่ยก็จะเป็นต่อเพราะนั้นเพลงก็จะเริ่มเล่นใหม่นะครับเพลงมอญซ่อนผ้าก็จะเริ่มขึ้นมาใหม่ครับ ต่อไปครับ ครูเชษก็จะเป็นคนแอบวางผ้าต่อไปใครจะโดนแอบวางผ้านะครับลองดูครับครูเชษจะวางไว้ที่ใครครับ พยายามวางเสร็จแล้วพยายามหนีอย่าให้เขาแตะได้นะครับ ครูเชษวางแล้วครับตอนนี้คุณเอาคุณชายได้คุณชายต้องพยายามวิ่งหาครูเชษครับ สองรอบด้วยกันนะครับถ้าคุณชายไล่ไม่ได้เนี่ยครูเชษก็จะได้นั่งแล้วคุณชายก็จะเป็นต่อแต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยคุณชายไล่ไปแตะครูเชษได้เนี่ยครูเชษก็ต้องเป็นต่อนะครับกติกาจะว่าด้วยอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับเหมาะมากเลยสำหรับชวนคนในบ้านเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะครับเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวนะครับดูอีกรอบนึงนะครับคุณชายนะครับดูอีกรอบนึงนะครับ ร้องเพลงครับ ฝึกไหวพริบด้วยนะครับฝึกไหวพริบ การตื่นตัวนะครับการ นี่มีคนโดนวางแล้วไม่รู้ตัวครับตอนนี้คุณชายกำลังวิ่งหนีครับ ครูวรวุฒิวิ่งตามครูวรวุฒิแปะได้ครับครูวรวุฒิแปะได้แปะได้ครับแปะได้นี่ถ้าครูวรวุฒิแปะได้อย่างนี้แสดงว่าครูสมชายต้องเป็นต่อครับ เกมนี้ ถ้าเล่นด้วยกันหลายๆคนในบ้านเนี่ยจะสนุกมากเลยนะครับ จะสนุกมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น เด็กๆพยายามฝึก และชวนคนในบ้านมาเล่นกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็ หวังว่าเด็กๆคงจะชอบและนำไปฝึกไปเล่น นะครับผมวันนี้ก็ ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันแล้วค่อยมาเจอคลิปกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ และที่สำคัญช่วงนี้นะครับเด็กๆออกกำลังกายเสร็จแล้วอย่าลืมล้างมือกันให้เป็นนิสัยด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ จบการสอนในวันนี้ก็จะฝากงานให้เด็กๆทำง่ายๆนะครับให้เด็กๆไปคิดเกมนะครับเกมที่สอนไปเนี่ยมาทั้งหมดเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยคิดมา1เกมนะครับแล้วบอกว่าเล่นแล้วมีประโยชน์ยังไง ได้อะไรบ้างนะครับแล้วเด็กๆก็เขียนอธิบายมาหรือจะวาดภาพ ประกอบพอให้รู้เรื่องก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรานำมา ดูกันนำมาแชร์กันและนำมาฝึกนำมาเล่นกันนะครับสำหรับเกมที่เด็กๆคิดมานะครับ ในเวลาที่เราเจอกันครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ